ในพอดแคสต์นี้นะครับเราจะไปดูเรื่องราวที่ฮุนเซนออกมาประกาศนะครับบอกว่าประเทศไทยของเรายังคงมีความทะเยอทะยานและความโลภในดินแดนกัมพูชาโอ้ยตายแล้วทำไมถึงได้กลับตาลปัตรไปขนาดนี้ได้นะครับเรื่องนี้จาก Khmer Times นะครับบอกว่าในแถลงการที่ใช้ถ้อยคำรุนแรงสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาได้เรียกร้องให้ชาวกัมพูชาสามัคคีกันเป็นขบวนการชาตินิยมที่เข้มแข็งและเรียกร้องให้มีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องและเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่เพื่อต่อต้านและล้มล้างแผนการชั่วร้ายของไทยในการบุกรุกดินแดนอธิปไตยของกัมพูชานะครับโดยที่นายฮุนเซน ก็มีการแสดงความคิดเห็นนะครับผ่านโซเชียลมีเดียล่าสุดวันนี้สดๆร้อนๆวันจันทร์สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดข้อความก็มีดังต่อไปนี้นะครับบอกว่าประเทศไทยยังคงมีความทะเยอทะยานและความโลภในดินแดนกัมพูชา นักการเมืองหัวรุนแรงของไทยสนธิลิ้มทองกุลชี้แจงอย่างชัดเจนว่าหากเขาชนะการเลือกตั้งทั่วไปและควบคุมประเทศได้ทั้งหมดเขาจะระดมกองกำลังทหารเพื่อรุกรานดินแดนกัมพูชาและยึดครองจังหวัดต่างๆหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นพระตะบองเสียมเรียบบันเตียเมียนเจยพระวิหารเกาะกูดและอาจจะรวมถึงเมืองหลวงพนมเปญด้วยนะครับและต่อไปนี้ก็เป็นคำกล่าวของสนธิลิ้มทองกุลในภาษาไทยบอกว่าฮุนเซนคุณโชคดีมากที่ผมสนธิลิ้มทองกุลไม่ได้กุมอำนาจไว้หากผมกุมอำนาจไว้ได้วันนี้ผมคงยึดพระตะบองเสียมเรียบและศรีโสพลไปแล้วพรุ่งนี้ผมจะไปที่พระวิหารแล้วไปต่อที่เกาะกูดและถ้าคุณยังไม่พอใจผมคงมุ่งตรงไปที่พนมเปญคำพูดดังกล่าวของนักการเมืองหัวรุนแรงชาวไทยคนนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความทะเยอทะยานและความโลภที่ฝังรากลึกในการยึดครองดินแดนกัมพูชาดังนั้นข้าพเจ้าจึงเรียกร้องให้ชาวเขมรทุกคนรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวในฐานะขบวนการชาตินิยมที่เข้มแข็งคอยเฝ้าระวังอยู่เสมอและเตรียมพร้อมเสมอที่จะต่อต้านและล้มล้างแผนการชั่วร้ายของไทยในการบุกรุกดินแดนอธิปไตยของกัมพูชาด้วยเจตนาที่ก้าวร้าวดังกล่าวเราจำเป็นต้องเสริมกำลังทหารทุกประเภทเสริมกำลังการป้องกันประเทศในหมู่ประชาชนและพยายามเร่งการเจรจากำหนดเขตแดนกับไทยเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ระยะยาวผ่านเส้นทางการทหารการเมืองการทูตและกฎหมายจนกว่าจะกำหนดเขตแดนได้ชัดเจนความเสี่ยงของการปะทะทางทหารหรือสงครามชายแดนยังคงสูงและหลีกเลี่ยงได้ยากนะครับปิดท้ายนะครับฮุนเซนก็บอกว่าข้าพเจ้าไม่ประสงค์ตอบโต้ โดยตรงต่อผู้ที่ต้องการรุกรานดินแดนของเรา นี่เป็นข้อความเพื่อเตือนใจและปลุกใจเพื่อนร่วมชาติชาวกัมพูชาของเราให้พร้อมที่จะต่อสู้กับผู้รุกรานดินแดนของเรานะครับ ไปดูเรื่องนี้กันต่อเพิ่มเติมจาก Khmer Times ก็แล้วกันนะครับ ในเรื่องราวเดียวกันนะครับ ฮุนเซนก็ยังคงขยี้ต่อไม่เลิกนะครับ ในเรื่องของการโจมตีผู้นำไทย ยุติความร่วมมือกับตระกูลชินวัตรนะครับ โดยเรื่องนี้ใน Khmer Times ก็ลงเอาไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้นะครับ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยใน Khmer Times ก็มีการลงภาพของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ฮุนเซน ประธานวุฒิสภา ทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี และโศกพุทธวุฒิ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงไปรษณีย์และโทรคมนาคม ในช่วงเวลาแห่งความสุขที่กระทรวงสารสนเทศนะครับ ใน Khmer Times ก็บอกว่าประธานวุฒิสภาตัดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับตระกูลชินวัตรมาหลายทศวรรษ โดยกล่าวหาว่าตระกูลนี้ทรยศและก่อกบฏ ก่อให้เกิดความตึงเครียดทางการทูตและชายแดนระหว่างกัมพูชาและไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ใน Khmer Times ก็บอกว่าประเทศไทยกล่าวหากัมพูชาว่าเป็นต้นเหตุแห่งความแตกแยกในหมู่ชาวไทย หลังจากประธานวุฒิสภาฮุนเซนโจมตีตระกูลชินวัตรด้วยข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงหลายกรณีรวมถึงการก่อกบฏและการทำลายมิตรภาพหลายสิบปีระหว่างเขากับตระกูลที่มีอิทธิพลทางการเมืองของไทยนะครับ แล้วก็บอกว่ากัมพูชาและไทยกำลังเผชิญความขัดแย้งทางการทูตในที่สาธารณะหลังจากเกิดเหตุการณ์รุนแรงหลายอย่างเริ่มจากเหตุปะทะกันอย่างรุนแรงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่มอมเบยนะครับ ตามมาด้วยข้อจำกัดทางชายแดนและการค้าล่าสุดคือการรั่วไหลของบทสนทนาทางโทรศัพท์ที่ก่อให้เกิดข้อโต้แย้งระหว่างฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชากับแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีของไทยโดยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาฮุนเซนได้ให้สัมภาษณ์กับพลเรือนชาวกัมพูชาที่พลัดถิ่น เนื่องจากความตึงเครียดที่เกิดขึ้นล่าสุดบริเวณชายแดนจังหวัดพระวิหาร โดยแสดงความผิดหวังอย่างยิ่งต่อทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีและครอบครัวของเขา ซึ่งครั้งหนึ่งตัวของฮุนเซนเองเคยให้การสนับสนุนนักการเมืองผู้นี้ กล่าวว่าถึงแม้ว่าในอดีตเขาจะเคยให้ความช่วยเหลือ แต่ครอบครัวของชินวัตรกลับทรยศต่อกัมพูชา ด้วยการทำให้ข้อพิพาทชายแดนทวีความรุนแรงขึ้นเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองนะครับ โดยที่นายฮุนเซนก็บอกด้วยบอกว่าความขัดแย้งทางการเมืองในกรุงเทพตอนนี้ได้ย้ายมาที่ชายแดนกัมพูชาและไทยแล้ว คุณต้องเข้าใจว่ากัมพูชาไม่ได้โง่เขลาถึงขนาดไม่รับรู้เรื่องราวของคุณ ฮุนเซนกล่าวหาครอบครัวทักษิณว่าทรยศต่อประเทศด้วยอารมณ์รุนแรง โดยกล่าวว่าถึงแม้คุณจะเปลี่ยนรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คุณก็พยายามส่งข้อความถึงผมอยู่ดี คนของคุณเองก็หันหลังให้กับคุณ คุณกล้าทรยศผมด้วยหรือ นอกจากนี้นะครับ ฮุนเซนก็ยังบอกอีกด้วยว่า ถ้าตัวของทักษิณยั่วยุข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเปิดเผยทุกอย่างที่ตัวของทักษิณพูดกับข้าพเจ้า รวมทั้งการหมิ่นเบื้องสูงของทักษิณด้วยนะครับ อดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเองก็กล่าวเพิ่มเติมนะครับ บอกว่าตัวของเขาเองไม่ได้เป็นหนี้ส่วนตัวกับทักษิณ โดยระบุบอกว่าไม่ใช่ผมที่เป็นหนี้บุญคุณต่อครอบครัวของคุณ แต่เป็นครอบครัวของคุณต่างหากที่เป็นหนี้ผม ผมไม่ได้ต้องการการชดใช้ สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการคือความสัมพันธ์ที่อยู่บนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกัน นอกจากนี้นะครับ ใน Khmer Times ก็มีการลงภาพของประธานวุฒิสภาฮุนเซนไปพบปะกับกองกำลังในจังหวัดอุดรมีชัย ใกล้กับชายแดนไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ โดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาในระหว่างการประชุมกับสมาชิกสภาท้องถิ่นในจังหวัดพระวิหาร นายฮุนเซนก็ยังคงตำหนิกลุ่มชินวัตร โดยส่วนใหญ่ได้แก่ทักษิณแพทองธาร และยิ่งลักษณ์ชินวัตร น้องสาวของทักษิณและอดีตนายกรัฐมนตรีอีกคนของประเทศไทย โดยที่ฮุนเซนได้มีการกล่าวหาแพทองธารว่ากระทำการทรยศต่อชาติ อันเนื่องมาจากการที่เธอถูกกล่าวหาว่าวิจารณ์แม่ทัพภาคที่สองของไทยอย่างรุนแรง ในระหว่างการหารือกับแพทองธารเกี่ยวกับปัญหาชายแดนกัมพูชาและไทย โดยที่นายฮุนเซนก็กล่าวด้วยนะครับ บอกว่าเมื่อหัวหน้ารัฐบาลพูดคุยกับบุคคลต่างชาติ และใช้โอกาสนี้ในการดูหมิ่นกองทัพของตนเอง เพื่อเอาใจต่างชาติ พฤติกรรมดังกล่าวถือเป็นการทรยศ บางทีในประเทศไทย เรื่องนี้อาจจะถือว่าเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องของประเทศไทยเอง แต่ในกัมพูชาไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ดูหมิ่นหรือเหยียดหยามกองกำลังทหารของเรา ประธานวุฒิสภากล่าวว่าเขาได้รับทราบจากที่ปรึกษาว่าทางการไทยได้ยอมรับเป็นส่วนตัวว่าหากนายกรัฐมนตรีแพทองธารมีอำนาจมากขึ้น ผู้บังคับบัญชาคนดังกล่าวอาจต้องถูกจำคุก อย่างไรก็ตามเขายืนกรานว่าตัวเขาเองไม่เคยดูหมิ่นหรือทำร้ายเจ้าหน้าที่ทหารไทยคนใดเลย เขากล่าวว่าเขาสับสนที่นายกรัฐมนตรีของไทยจะไปไกลถึงขั้นวิพากษ์วิจารณ์กองทัพของตนเอง เพียงเพื่อเอาใจตัวของฮุนเซน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตัวของฮุนเซนเองไม่ได้สนใจกิจการภายในของประเทศไทยเลย ฮุนเซนก็ยังบอกด้วยนะครับ บอกว่าท่านไม่ควรใช้ถ้อยคำหยาบคาย หรือกลยุทธ์ทางการเมืองในการเจรจากับกัมพูชาเกี่ยวกับปัญหาชายแดน เพียงเพื่อหาเหตุผลให้กับประชาชนในประเทศของท่าน การวิพากษ์วิจารณ์กองทัพในประเทศของท่าน เช่นนั้นถือเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ คุณแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฮุนเซนเลย จึงไม่คิดว่าจะหลอกข้าพเจ้าได้ด้วยกลวิธีในการเจรจาเช่นนี้ ฮุนเซนกล่าวว่ามิตรภาพระหว่างเขากับตระกูลชินวัตรมานานกว่า สามสิบ ปีได้สิ้นสุดลงแล้ว โดยไม่ได้ต้องขอบคุณลูกสาวทักษิณที่ไม่มีคุณธรรมแต่อย่างใด ตัวของนายฮุนเซนเองก็ยังกล่าวด้วยนะครับ บอกว่าข้าพเจ้าเสียใจที่มิตรภาพ สามสิบ ปีถูกทำลายลงโดยลูกสาวของเพื่อนของข้าพเจ้า เขากล่าวว่าข้าพเจ้าเคารพทักษิณมาโดยตลอด แต่ไม่เคยได้รับอะไรจากเขาเลย มีแต่ความสูญเสียเท่านั้นใน Khmer Times ก็ยังระบุด้วยนะครับ บอกว่าอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชากล่าวว่าเขาได้ให้ความช่วยเหลือครอบครัวทักษิณอย่างมาก รวมถึงให้คำแนะนำและคำปรึกษา นอกจากนี้เขายังเปิดเผยถึงบทบาทของเขาในการช่วยเหลืออดีตนายกรัฐมนตรีไทยยิ่งลักษณ์ซึ่งถูกทหารจับกุมหลังจากรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ขับไล่เธอออกจากอำนาจ ใน Khmer Times ก็ยังระบุนะครับ บอกว่านายกรัฐมนตรีฮุนเซนก็ยังกล่าวด้วยนะครับ บอกว่ากัมพูชาได้ให้ทางผ่านประเทศแก่ยิ่งลักษณ์อย่างปลอดภัย โดยมุ่งหน้าสู่ประเทศที่สาม เพื่อหลบหนีการไล่ล่าของกองทัพไทย ตัวของฮุนเซนก็บอกนะครับ บอกว่าข้าพเจ้าสงสารยิ่งลักษณ์เธอถือหนังสือเดินทางกัมพูชาและอาศัยอยู่ในต่างประเทศ แต่เธอต้องทนทุกข์เพราะพี่ชายของเธอ และบางครั้งก็เพราะหลานสาวของเธอด้วย ข้าพเจ้าไม่อยากพูดอะไร แต่ต้องพูดเมื่อรถพายิ่งลักษณ์ออกจากปอยเปต มันตรงกับเวลาที่เธอบินจากสิงคโปร์ไปเสียมเรียบ เครื่องบินลงจอดและเธอก็ขึ้นรถทันที ตัวของฮุนเซนเองก็ยังเปิดเผยด้วยนะครับ บอกว่าทักษิณแกล้งป่วยเพื่อหลอกลวงผู้พิพากษาและประชาชนเพื่อประโยชน์ส่วนตัว โดยที่นายฮุนเซนก็กล่าวนะครับ บอกว่าทักษิณใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ อย่างเช่นเครื่องพยุงคอและแขน เพื่อเป็นการแสดงเพื่อบิดเบือนการรับรู้ในระหว่างการดำเนินคดี ในคดีที่เขาถูกกล่าวหาว่าหมิ่นเบื้องสูงนะครับ ตัวของฮุนเซนก็บอกว่าข้าพเจ้าบินไปกรุงเทพเพื่อเยี่ยมทักษิณด้วยตนเอง หลังจากเขากลับมาถึงประเทศไทย เขาไม่ได้ป่วยแต่อย่างใด แต่เมื่อถึงเวลาถ่ายรูป เขาขออุปกรณ์ประกอบฉาก เช่นเฝือกคอและเฝือกแขน เพื่อให้ดูเหมือนไม่สบาย พอถ่ายรูปเสร็จ เขาก็ถอดอุปกรณ์ประกอบฉากออก แล้วไปกินข้าว ตัวของนายฮุนเซนกล่าวนะครับใน Khmer Times ก็ยังลงอีกนะครับว่าแพทองธารเองก็รู้ดีว่าบิดาของตนไม่ได้ป่วย แต่กลับช่วยทำให้เกิดความเข้าใจผิด นั่นไม่ใช่อาการป่วย มันเป็นการแสดง และประชาชนชาวไทยก็สงสัยเรื่องนี้แล้ว ข้าพเจ้าแค่ยืนยันเรื่องนี้ เพราะตอนนี้ทั้งทักษิณและแพทองธาร ลูกสาวของเขาต่างก็แสดงให้เห็นว่าขาดความจริงใจ อย่างไรก็ตามนะครับ ใน Khmer Times ก็บอกว่านายฮุนเซนกล่าวว่าเขาตั้งใจที่จะให้กัมพูชารักษาความสัมพันธ์อันดีกับไทย และแก้ไขข้อพิพาทเรื่องพรมแดนโดยสันติวิธี โดยบอกว่าเราควรจะเล่นเกมที่ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ แต่สิ่งที่ประเทศไทยทำมาจนถึงตอนนี้คือแพ้ทั้งสองฝ่าย ฮุนเซนบอกนะครับ บอกว่าคนไทยไม่ใช่ศัตรูของเรา และข้าพเจ้าก็เชื่อว่าพวกเขาก็ต้องการให้กัมพูชาเป็นมิตรเช่นกัน การค้าและความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านนำมาซึ่งผลประโยชน์ร่วมกัน หากเราเลือกแนวทางที่ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ ทุกคนก็จะได้ประโยชน์ กัมพูชาอาจจะมีประชากรแค่เพียง สิบเจ็ด ล้านคน แต่มีอำนาจในการซื้อที่แข็งแกร่งนะครับ และใน Khmer Times เองก็ยังมีการเปิดเผยด้วยนะครับ บอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศของไทยออกแถลงการว่ากัมพูชากำลังปลูกฝังความแตกแยกในประเทศไทย ผ่านทางเนื้อหาที่เผยแพร่บนโซเชียลมีเดียของราชอาณาจักรนะครับ โดยในแถลงการก็ระบุบอกว่าเกี่ยวกับความพยายามในปัจจุบันที่จะสร้างความแตกแยกในสังคมไทย ผ่านการเผยแพร่เนื้อหาที่ยุยงปลุกปั่นบนโซเชียลมีเดีย รัฐบาลไทยขอยืนยันว่าจะใช้ช่องทางอย่างเป็นทางการเท่านั้นในการสื่อสารกับรัฐบาลกัมพูชา พร้อมกันนี้นะครับ นายนิกรเดชพลางกูล โฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็กล่าวด้วยบอกว่ากระทรวงรู้สึกตกตะลึงต่อการวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนต่อนายกรัฐมนตรีไทยและครอบครัวของเธอ โดยนายนิกรเดชกล่าวกับสื่อมวลชนในประเทศไทยบอกว่าเรื่องนี้สร้างความประหลาดใจให้กับเรา และถือเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาอย่างยิ่งในแง่ของบรรทัดฐานทางการทูต อย่างไรก็ตามโฆษกก็ยังเน้นย้ำว่าข้อพิพาททวิภาคีที่ทวีความรุนแรงขึ้นนี้จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขผ่านการทูต โดยที่ประเทศไทยได้เปิดประตูมากมาย และข้าพเจ้าก็ยืนกรานว่าประตูเหล่านี้ยังคงเปิดอยู่ แม้กระทั่งหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ โดยที่มิตรภาพอันแนบแน่นระหว่างนายฮุนเซนและทักษิณชินวัตรถือเป็นพันธมิตรทางการเมืองที่เป็นที่รู้จักและยืนยาวที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผู้นำทั้งสองน่าจะพบกันในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในช่วงก่อนที่ทักษิณจะก้าวขึ้นสู่อำนาจในปี สองพันหนึ่ง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แน่นแฟ้นมากขึ้น หลังจากที่ทักษิณดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทยในปี สองพันหนึ่ง เนื่องจากผู้นำทั้งสองมีมุมมองที่เป็นรูปธรรมเกี่ยวกับการพัฒนาภูมิภาคและความร่วมมือทางเศรษฐกิจร่วมกัน หลังจากที่ทักษิณถูกโค่นอำนาจจากการรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ฮุนเซน ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เสนอสถานะผู้ลี้ภัยทางการเมืองในกัมพูชาให้กับทักษิณในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เขายังแต่งตั้งทักษิณเป็นที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจให้กับรัฐบาลกัมพูชา ซึ่งทำให้เกิดวิกฤตทางการทูตกับประเทศไทย ซึ่งทางการได้เรียกเอกอัครราชทูตกลับประเทศเพื่อประท้วงนะครับ นอกจากนี้นะครับใน Khmer Times เองก็ยังมีการระบุว่านายกินเฟอา ผู้อำนวยการสถาบันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกัมพูชากล่าวว่า การกล่าวหาอย่างร้ายแรงและเปิดเผยความลับที่ละเอียดอ่อนของตระกูลชินวัตรถือเป็นการยุติความสัมพันธ์ฉันมิตรกับตระกูลชินวัตรอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ถือว่าสมเหตุสมผลเนื่องจากนายกรัฐมนตรีแพทองธารเพิ่งจะโจมตีกัมพูชาเมื่อเร็วๆนี้นะครับโดยแพทองธารก็มีการกล่าวหาผู้นำกัมพูชาว่าไม่เป็นมืออาชีพและล่าสุดกล่าวหากัมพูชาว่าเป็นศูนย์กลางของการหลอกลวงทางไซเบอร์ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงอย่างยิ่งสำหรับประเทศที่มีอำนาจอธิปไตยตัวของผู้อำนวยการสถาบันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกัมพูชาก็กล่าวนะครับแล้วก็ยังบอกอีกด้วยว่าเธอยังคงกล่าวหาอีกว่าการหลอกลวงทางออนไลน์มีส่วนทำให้ จี ดี พี ของกัมพูชาเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสี่สิบทั้งนี้นะครับผู้อำนวยการสถาบันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกัมพูชาแสดงความเชื่อว่าคำพูดของนายฮุนเซนจะมีผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อการเมืองไทยโดยสรุปว่ามันจะนำไปสู่ความไม่ไว้วางใจในวงการเมืองไทยมากยิ่งขึ้นและคนจะมองว่านายกรัฐมนตรีของไทยและครอบครัวที่มีอิทธิพลของเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสมคบคิดกับชาวต่างชาติมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปดูเรื่องนี้กันต่อเพิ่มเติมกัมพูชายังคงขยี้ต่อโดยเฉพาะฮุนเซนขยี้ตระกูลชินวัตรต่อไม่เลิกรัวๆแบบนี้ไปดูต่อเพิ่มเติมจาก Khmer Times ก็แล้วกันนะครับผม